สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเด็ด จะมาเอาอันนี้ไปกินแล้วนะคะ ซุกินี่ค่ะทุกคน ซุกินี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สองอันพอแล้ว อันนี้เอาไว้ให้โต อันนี้ก็อร่อยนะแบบนี้ เอาอันนี้ด้วย อ่า เล็กๆแบบนี้อร่อย เราไปเอาแตง แตงกวาค่ะทุกคน อ๋อ แบบนี้อร่อย กินสดๆ สะอาดค่ะทุกคน รดน้ำทุกวัน หวาน ดู ปลูกในกระถาง ยอดงามๆจ้ะทุกคน งามมากเลยค่ะทุกคน ยอดกระถิน กินกับหอยนางรมเย็นนี้ค่ะทุกคน